โหทุกคน ไพ่ปังมาก สิ่งที่คุณไปขอพรไว้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์บอกเลยนี้ คุณจะสมหวังนะ ทุกคนอาจารย์แม่แล้วแบบว่าเนาะ random ไพ่นะคะ แล้วก็แบบเห็นหน้าไพ่คู่นี้เซตนี้คือแบบโอ้โห ขอน้อมรับพลังงานดีๆนี้ ด้วยคนนะทุกคนนะบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานคู่ให้คุณแล้ว แล้วคนนี้จะเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะ เป็นคู่บุญนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงเห็นไหมคะ กอดรัดกันแน่นเลยนะคะ เป็นคู่ที่แบบว่า รักกันมากนะคะ รักกันแบบชนิดที่แบบว่า คือเธอเป็นอะไรอ่ะ ฉันแบบตายแทนเธอได้นะ เธอมีสุข ฉันก็มีสุข เธอมีทุกข์ ฉันก็ร่วมเสพ ฉันพร้อมเคียงข้างเธอนี้เป็นประมาณนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน random ไปพร้อมๆกันนะคะว่า คนคนนี้นะคะ เป็นคนในปัจจุบันที่คุณกำลังคบ กำลังคุย กำลังติดต่ออยู่หรือเปล่า หรือคนคนนี้ที่คุณจะเจอคนนี้นะคะ เป็นคนใหม่คนในอนาคต เดี๋ยวเรามา random ไพ่ไปพร้อมๆกัน เอาละทุกคนนะคะ อธิษฐานจิตกันเลยเนาะ มาดูซิว่าไพ่นะคะ จะส่งสารสื่อสารส่งพลังงานนะคะ คนปัจจุบันของคุณ หรือคนใหม่ในอนาคตที่คุณจะได้เจอ มาดูไปพร้อมๆกัน เป็นการ random นะคะ สับสดนะคะ ไม่มีการเมคไพ่นะคะทุกคน ยังไงก็อาจารย์แม่ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องอาจารย์แม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็น คนในปัจจุบันนะคะ หรือว่าเป็นคนในอนาคตขอ3ใบแรกก่อนนะคะ ไม่ใช่คนปัจจุบันค่ะ ฟันธง นะคะ ฟันธงเพราะว่า ปัจจุบันคุณมีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักแทรก ใครที่กำลังคบนะคะ กำลังคุยอยู่คนคนนั้นเนี่ย เขามีเจ้าของแล้ว หรือเขานะคะ แอบไปมีใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยคุณเองก็ทราบนะ คุณเองก็ทราบและคุณเองก็เจ็บปวดนะคะ คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ส่วนใครนะคะที่แบบ กระท่อนกระแท่นล่อแร่ล่อแร่จะเลิกแหล่ไม่เลิกแหล่นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณเลิกกับคนปัจจุบันนี้นะคะ มีเกณฑ์มากที่คุณจะไปเจอคนคนนั้น คนที่คุณอธิษฐานจิตขอพรไว้นะคะ เป็นคู่อุปถัมภ์เป็นคู่บุญของคุณนะคะ เป็นคู่แท้คู่ชีวิตนะคะ เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อ ไพ่บอกแล้วว่าเป็นคนในอนาคต เป็นคนใหม่ ไม่ใช่คนปัจจุบันที่คุณคบอยู่ที่คุณคุยอยู่นะคะ ลูกๆนะคะ ทุกคน และยังไงต่อ ไพ่จะว่ายังไงอีก มาดูกันนะคะ ไพ่จะส่งพลังงานอะไรมาดูเลย ทุกคนต้องบอกเลยนะ ตอนนี้ลูกๆอ่ะนะคะ คนที่เข้ามาชมอ่ะทุกข์ใจมาก มันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า คือความสัมพันธ์มันมีปัญหา มันคิดไม่ตก มันมืดแปดด้าน ลูกๆเศร้าเสียใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แบบต้องการกำลังกายกำลังใจอย่างหนักเลยนะคะ คือถ้าไพ่ตรงใช่นะคะ ไปต่อกับอาจารย์แม่เลย นะคะ ทุกคนคือตอนนี้ลูกๆประสบปัญหากับคนรักนะคะ ที่เขาไม่จริงจังไม่จริงใจโดนหลอก เขามีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยเกิดตกกระไดพลอยโจรนะคะ ไปเป็นชู้ไปเป็นกิ๊กเขาหรือคบเขา แล้วเขาเรียกว่ารักไปแล้วคบไปแล้วนะคะ แล้วก็พอลูกๆมารู้ก็แบบเสียใจมากในตอนนี้นะคะ คืออาจารย์แม่เห็นหน้าไพ่แล้วแบบโอ๊ยลูกๆนะคะ ถือซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะ move on ได้ move on เลยค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยปัญหามันแบบว่า เหนื่อยใจหนักอกหนักใจมากๆ แต่ว่าคนในอนาคตที่ลูกเจอเนี่ยจะเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ เป็นคนที่จริงจังจริงใจเนี่ยนะคะ จะมอบความรักให้กับลูกๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ จะมีความสัมพันธ์กันแบบสุดซึ้งเลยในเรื่อง 18 บวกนะคะ อันเนี้ยคือถ้าเป็นแฟนกันมันก็ต้องมีเรื่องอย่างว่าอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะลูกๆ เนี่ยแล้วมันแปลกมาก ไอ้คนคนเนี้ย คนในอนาคตเนี่ยมันเหมือนลูกๆอ่ะ คือ เหมือนคุยกับเขาแล้ว เจอเขาแล้ว หรือแบบ ได้แบบ เป็นการคุยแบบไปไปมามาแต่ยังไม่ได้จริงจัง ยังไม่ได้อะไรนะคะ ลูกๆไม่ได้คิดอะไรกับเขา แต่เขาอะ คิดมีใจกับลูกๆนะคะ เนี่ยไพ่ใต้สำรับเนี่ยเขารักลูกๆมากๆเนี่ยอยากดูแลอยาก take care มันเหมือนคนคนนี้คอยปลอบประโลมลูกด้วยนะในตอนเนี้ย นะคะ มันเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในชีวิตลูกๆ รู้จักกันนะคะ คุยกันแล้ว แต่ว่าแค่เขาอะไม่ได้แสดงออกให้ลูกๆเห็นแล้วลูกๆก็ไม่ได้ไปคิดอะไรกับเขา ลูกๆไม่ได้รักเขายังไม่ได้ชอบเขา เหมือนเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อน หรือเป็นที่ปรึกษา แต่ไอ้คนคนเนี้ยนะคะ มันแอบรักลูกๆ แอบชอบลูกๆ และแอบเป็นห่วงลูกๆ แอบสงสารเนี่ยอยากดูแลนะคะ อยากแบบประคบประหงม อยากหาข้าวหาปลาให้กินนะคะเนี่ยเหมือนเขาแบบคอยแบบสอดส่องดูลูกๆเนี่ยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีชีวิตเป็นยังไงมีความสุขไหมทุกข์เศร้าเหงาอะไรยังไง แล้วคนคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์จริงจังจริงใจรักเดียวใจเดียวด้วยนะ ลูกๆจะเจอเขานะคะ คือจะเจอเขาหรือจะไฟเอาออกว่าคือใคร นะคะ แต่เป็นคนที่ลูกๆได้คุยกับเขาแล้ว รู้จักเขาแล้ว แต่ลูกๆไม่ได้คิดอะไรเลย ส่วนเขาเนี่ยไม่ได้มี action ที่บอกรักหรือว่าที่เข้ามาจีบ แต่เป็นลักษณะที่แบบเหมือนเขาเนี่ยคอยให้คำปรึกษาห่างๆ คอยถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆ แบบห่างๆนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆกันไปเลยนะคะทุกคน ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์มีแอดมินคอยตอบกลับนะทุกคนบ๊ายบายแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปเมื่ออาจารย์แม่ว่างนะคะสวัสดีค่ะ